สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอหนึ่งรุ่นนะครับ จากค่าย Yamaha MT ศูนย์ สาม ปี สองพันสิบห้า ครับ คันนี้เป็น สามร้อย ซีซี สอง สูบเรียงเสียงเพราะๆแรงๆนะครับ อ่า คันนี้มีของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่งสไตล์วัยรุ่นนะครับ อ่า คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ คันนี้ได้ทำการ service ใหญ่ให้ครบๆ ของเหลวทุกจุดถ่ายทิ้งเปลี่ยนใส่ของใหม่ให้ มีคลิปยืนยันให้ชมในช่อง YouTube เหมือนกันเลยนะฮะ คันนี้นะ คันนี้มีของแต่งประมาณนี้นะ เดี๋ยวไล่ไล่ไล่ของแต่งให้ชมนะ มีชิวหน้าทางร้านสร้างขึ้นเองนะครับ ดูหล่อไหมเพื่อนๆ มีมิติด้วยนะ นี่นี่ผมให้ทายว่าผมเอาของรุ่นไหนมาใส่นะ คนที่ติดตามในเฟซจะรู้นะว่าผมเอาของรุ่นไหนมาทำนะ ชิวนี้จะเป็นชิวเดิม ชิวแต่งของ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี อ่า วี วี เอ นะครับ ตอนนี้ผมมาเจาะรูนะครับ อ่า มาร์กจุดเจาะรู ตัดเข้าทรงใหม่นะครับ อ่า มีมิติเพิ่ม เห็นไฟ daylight ข้างบนอยู่ อ่า แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ นี่ใส่แล้วหล่อๆนะฮะ กระจกปลายแฮนด์นะครับ มีกาดหม้อน้ำ เปลี่ยนยางชุดใหม่ให้หนึ่งคู่ มีการล้มด้านซ้ายขวานะครับ ตรงกลางนะ มีตัวยกเกียร์ขับสปอร์ตขึ้นนะครับ อ่า ยกขาไปด้านหลังและสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เหมาะกับการลง track หรือแบนโค้งเยอะๆนะฮะ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์พักเท้าจะไม่ขูดพื้นจะไม่มีอันตรายนะ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ได้สูงขึ้นเราจะต้องรู้ อ่า รู้ไว้ด้วยตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้เราแบนโค้งต่ำกว่าที่ศูนย์กำหนดมานะฮะ อ่า คันนี้เป็นสีเทานะครับ โค้งน้ำเงิน ผมว่าตัวนี้สวยนะครับ อ่า นี่มันเป็นโค้งน้ำเงินนะเพื่อนเหมือนตัว limited อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวผมพาชมยางนะ สวยๆครับดู โซ่สเตอร์สะอาดสะอาดนะครับ สะอาดแค่ไหนถามใจทูดู <laughs> นี่นะ สะอาดสะอาดครับเพื่อนๆ นี่ให้เห็นชัดๆนะครับ คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ นี่ นี่ระดับน้ำนะครับ ใส่น้ำมัน อ่า ใส่น้ำยาหล่อเย็นเป็นของยามาลูปนะครับ ของยามาฮ่านะครับ น้ำมันเครื่องของ Castrol Power One นะครับ น้ำมันเบรกเป็นของ Shell นะครับ คันนี้นะ service ให้ครบๆนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน เครื่องน้ำมันเบรก น้ำหล่อเย็นให้ครบ flushing ให้อย่างดีเลยนะฮะ อ่าดูดูล้อหน้านะเพื่อนๆ ดูความกริบนะครับ การเตรียมพร้อมรถก่อนขายให้ลูกค้านะครับ เพื่อนๆดู ให้ครบทุกอย่างมีคลิปยืนยันให้ครบทุกอย่างนะคันนี้เปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทในราคาย่อมเยานะครับ สามร้อยซีซี สองสูบเรียงนะครับ คุณซื้อได้ในราคา หกหมื่น กว่าบาทเองนะครับ ไปซื้อมือหนึ่งนี่แสนกว่าบาทเลยนะเพื่อนๆ แถมทางร้านได้ service ให้ครบๆ ซื้อไปเติมน้ำมัน ขับใช้งานยาวๆนะครับ อีก สามพัน กิโล ค่อย service น้ำมันเครื่องอีกทีนะฮะ อีก เก้าพัน กิโลค่อย service เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ หนึ่งปี service ของเหลวทั้งคัน หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทางศูนย์จะแนะนำมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ท อุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวกุญแจผมจะไปทำให้มีสองดอกนะ อีกคันมีสองดอกนี่นี่ จอยครบเลย สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล อ่า เดี๋ยวให้น้องวอร์มเครื่องสักครู่นะ เดี๋ยวเราค่อยเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ดู daylight นะ นี่ดูเพื่อนๆ เป็นชิวหน้าผมตัดเองนะ ผมตัดทำเองเลยชิวหน้า เดี๋ยวผมจะเอาใส่อีกคันด้วยนะ แล้วก็จะตัดเก็บไว้อีกนะ ผมบอกมูลค่าเลยก็ได้ครับ ของ อาร์ สิบห้า มันเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบ ถึง สามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะฮะ แล้วแต่จังหวะ เราก็มาทานเทียบ เทียบใส่เจาะรูตัดซ้ายขวาให้เท่ากันประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาชมตำหนิก่อนเนาะ รถคันนี้ก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ มีล้มแปะมาครั้งหนึ่งนะ ผมก็พูดตรงตามตรงเลยนะ มีล้มแปะครั้งหนึ่งอ่านี่ อ่า เป็นรอยนิดนึงนะครับ ล้มแปะเนี่ย ล้มแปะตรงหญ้าตรงหิน ไม่ได้ล้มแปะแบบถนนปูนหรือไอ้พวกถนนลาดยางนะ นี่ อ่ามีตรงไหนอีก อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่า ตรงนี้อาจจะมีรอยหน่อยนึงนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า นิดนึงนะครับ นิดนึง แล้วก็เป็นรอยตรงนี้นะครับ ผมก็คุยให้เห็นนะ นี่นี่เห็นภาพไหม นี่ไม่ได้เข้าเยอะเลยนะเพื่อนๆ เหมือนสีถลอกโดนหินเม็ดเล็กอ่ะ เนี่ย พูดตามตรงนะครับ มีล้มแปะบ้างนะครับ ขับรถโอ้โห หนักตั้งร้อยเจ็ดสิบกว่าโลอย่างเงี้ย มันจะไม่ให้ล้มบ้างเลยเป็นไร ต้องมีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ รถใช้งานมาตั้งหมื่นกว่าโลนะครับ นี่ดูนะ ไอ้ที่ล้มมาตอนนี้ที่ผมจะคุยให้ฟังก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ล้มน้อยแบบแบบนี้นะ ล้มแปะแบบนี้นะไม่มีผลนะฮะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ แล้วก็จุดต่อมานะครับ ที่เป็นตำหนิปัดอ่าเป็นตำหนิปกติเลยคือตรงนี้นี่ ขาซ้ายขวาคนซ้อนนะครับทำให้สีตรงนี้ลอกนะครับ สีตรงนี้มันเป็นมุมนะครับ เป็นสันนะครับ ชุดสีตรงนี้จะบางบางกว่าที่อื่นนะครับ บางกว่าพื้นที่ที่เป็นเรียบๆอย่างนี้นะที่สี อ่าสีมันเกาะได้เยอะกว่านะครับ อ่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดู stopper คอซ้ายขวากันนะครับ ผมก็จะคุยเสียงดังๆหน่อยนะ เพราะว่ารถสตาร์ทนะครับ อ่า stopper นะ ไม่มีการหักการงอการเชื่อมมานะครับ ซ้ายขวา อ่า ซ้ายและขวานะเพื่อนๆ ปกตินะครับ อ่า ปกตินะ โซ่สเตอร์สะอาดสะอาดนะครับ เครื่องยนต์เลขเครื่องเลขโครงตรงกับเล่มนะครับ พร้อมโอนได้นะ ดูล้อหน้าสะอาดสะอาดครับ ทำด้วยใจทำด้วยใจรักนะครับ อ่า หาเลี้ยงครอบครัวนะ ทางร้านมีแต่ผมนะครับ ที่บอกว่าทางร้านทางร้านนี่คือมีตัวแค่ตัวผมคนเดียวนะ <laughs> ที่ที่ทำรถขายนะ อาจจะมีครอบครัวมา support บ้างนะครับ มีน้องชายของภรรยามาช่วยงาน มาช่วยบ้างนะครับ เพราะว่าของเขานี่งานเยอะกว่าผมอีก แต่เขา อ่าว่างๆเขามาเที่ยวหาเขามาช่วยนะครับอ่าสองคันเนี่ยคันนี้กับอีกคันหนึ่งที่เป็นฝาแฝดกันเนี่ย ก็เขาก็มาช่วยนะครับงานนี้นะ รีวิวเยอะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งเงินสดและเงินผ่อน สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีรับประกันหลังการขาย มีคลิปยืนยันตอน service ให้ครบถ้วนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเร่งเครื่องให้ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ อ่านี่เป็นเสียงอันนี้นะ <laughs> ดังชิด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 นี่นะ อ่า นี่ดูเครื่องยนต์กลไกนะครับ ดูภายนอกนะครับ ผมล้างให้สะอาดเอี่ยมเลยนะ นี่ดู คอท่อก็ใช้งานมาแล้วเนาะมันก็จะต้องไม่มันไม่เนียบเหมือนเอาสีพ่นนะครับ ไอ้ที่เอาสีพ่นกันนะใช้อีกไม่นานสีลอกหมดเลยนะครับ ถ้าจะให้มันติดทนจริงๆต้องเซ็นสี powder coat เซรามิกนะครับ อันนั้นจะทนนะอันละอันนั้นนี่ทำยากมากแล้วแพงด้วย <laughs> ที่ผมไม่ถอดท่อมาพ่นนะ ผมว่ามันเสียเวลาครับ เดี๋ยวลูกค้าขับไปก็กลับมาเป็นสภาพเดิม ไม่กี่กิโลก็เป็นสภาพเดิมนะ ไอ้ที่ท่อดำๆเนี่ยมันไม่ใช่แน่นอนนะนี่ powder coat อย่างเดียวครับที่จะทนนะฮะนี่ powder coat เหมือนพวกโครงเนี่ยพวกโครงนี่ powder coat มา นี่ประมาณนี้นะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาย่อมเยานะครับ ราคาเท่าคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เพื่อนๆ แพงกว่าเวฟไปนิดเดียวได้ สามร้อยซีซี ขับข้ามจังหวัด มันๆเร่งแซงสบายๆนะครับ ยืนพื้น หนึ่งร้อยห้าสิบ สบายๆนะครับ อ่า ความประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ ผมตีให้เลย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลลิตรอะได้แน่นอน มันอยู่ที่คนขับอีกทีนึงนะ ถ้าขับอัดจริงๆมันคงไม่มีใครอัดขนาดนั้นนะ เพราะว่าถนนมันก็ไม่ได้มียาวขนาดนั้นนะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ หกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทย มีรับประกันหลังการขายนะครับ ขายคุณภาพนะครับ เซอร์วิสให้ครบๆนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปรีวิว เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ สอบถามมาได้เลย บ๊ายบาย